สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยเฟื่อง เรื่องดวงดาวครับรายการคุยเฟื่อง เรื่องดวงดาวเป็นรายการที่จะนำเนื้อหาสาระ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของดวงดาว อันเป็นเรื่องของวิชาโหราศาสตร์วิชาดาราศาสตร์และก็ศาสตร์อื่นๆนะครับที่เกี่ยวเนื่องกัน มาพูดคุยเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 6:30 น.ถึง 7:30 น.ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิ วันนี้สุริยคติการวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 จันทรคติการตรงกับวันเสาร์ขึ้น 4 ค่ำเดือนอ้ายปีวอก อัฐศกจุลศักราช 1378 วันนี้อาจารย์ที่ ร่วมสนทนาด้วยนะครับมีอาจารย์สิทธิชัยจันทรศิลปิน ท่านเป็นนักวิชาการทางด้านดาราศาสตร์นะฮะอดีตเป็นหัวหน้าท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะครับท่านยังเป็นอาจารย์สอนวิชา ดาราศาสตร์ประจำอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์ นานาชาติอีกท่านหนึ่งอาจารย์คณัชชัย ธนทวิพันกุลฮะท่านเป็นอาจารย์และกรรมการอยู่ในมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็ทุกวันเสาร์นะฮะเช้าๆก็มาคุยกันถึงเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาว นะฮะ อาจารย์ทำไมเราต้องเรียนเรื่องดวงดาว
จริงๆดวงดาวมันก็เป็นส่วนหนึ่งของ วิถีชีวิตเรานะครับ
ครับ
อย่างน้อยการกำหนดฤดูกาลรู้ช่วงการเพาะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร รู้ในช่วงที่เปลี่ยนแปลงไปในรอบปี อันนั้นก็เกิดขึ้นจากคนยุคเก่าก่อน ที่สังเกตการเปลี่ยนแปลงบนท้องฟ้าจากการดูดาว
ครับ ครับ
นะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะมองว่ามันไกลตัวด้วยเหตุผลที่ว่าเรามีปฏิทินใช้เรามีนาฬิกาใช้มันก็คือดาราศาสตร์ ที่บอกฤดูกาลที่ในลักษณะสำเร็จรูปมาให้เรา เราก็เลยมองข้าม สิ่งที่เป็นรากฐาน
ครับ
ที่เริ่มต้นในการกำหนดสิ่งเหล่านั้นขึ้นมา
ก็กำหนดมาจากดวงดาวว่านั้นเถอะ
ดวงดาวทั้งนั้นเลยนะครับ
นะฮะปฏิทินเรื่องวันเรื่องเวลา
ครับ
นะฮะและไอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในห้วงเวลา อันนี้โหราศาสตร์เข้ามาเกี่ยวยังไง
ครับก็จะพูดถึงความเป็นไปนะครับในเรื่องของโหราศาสตร์นะครับก็จะศึกษาในเรื่องของปีนะครับวันเดือนแล้วก็พศที่เกิดแล้วก็สถานที่นะครับที่เกิดขึ้นนะครับผมครับ
นะฮะ ครับอาจารย์ เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนสุดท้ายนะฮะของปีทางสุริยคติ
ครับ ครับ
นะฮะวันนี้วันที่3 ธันวา นะฮะ 2559 นะฮะวันนี้มีอะไรสำคัญนะฮะเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวนะฮะได้ข่าวว่า ดาวศุกร์เข้ามา ใกล้ดวงจันทร์นะฮะ
ครับลองต้องพูดว่าดวงจันทร์เข้ามาใกล้ดาวศุกร์นะครับก็คือเย็นเนี้ยครับถ้าเกิดใคร อยู่บ้านหรืออยู่ที่ ในพื้นที่ที่ท้องฟ้า เห็นทิศตะวันตกชัดเจนเชื่อว่าเมฆคงไม่เยอะแล้วนะครับพอดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าปั๊บเนี่ยก็อยากจะให้มองไปทางทิศตะวันตก ตอนนี้ท้องฟ้าช่วงนั้นก็คงจะค่อยๆ สลัวๆแล้วเราจะเห็นดวงจันทร์เสี้ยวนะครับปรากฏอยู่เคียงกับดาวศุกร์นะครับซึ่ง
ครับ
ดาวศุกร์จะถือว่าเป็นดาวเคราะห์ที่สว่าง ที่สุดนะครับใน บนท้องฟ้าในยามกลางคืนก็คือถ้าเทียบกับดวงจันทร์แล้วดวงจันทร์นี่กลางคืนนี่สว่างสุดแต่ดวงจันทร์เนี่ยเขาอยู่ใกล้โลกก็เลยถือว่าเป็นวัตถุพิเศษไปแต่ถ้าในจำนวนดาวเคราะห์ที่เห็นเป็นจุดสว่างแล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยถือว่าสว่างที่สุดก็บางคนเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าดาวเคียงเดือนก็ได้นะครับ
ฮะ ครับ ดาวเคียงเดือนนะฮะอันนี้ก็ต้องรู้ตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้า
ครับ
นะฮะดาว เคราะห์ดาวฤกษ์นะฮะมาที่อาจารย์เกตก่อน
ครับ
นะฮะเอามาดูตำแหน่งดวงดาวก่อนนะฮะจะได้เข้าใจเรื่อง
ครับ ครับ
พระจันทร์ โคจรเข้าไปใกล้พระศุกร์นะฮะเชิญฮะ
ครับผมครับ ตำแหน่งดวงดาววันนี้นะครับสำหรับวันเสาร์ที่ 3 ธันวาคมนะครับพ.ศ. 2559 ตามปฏิทินดาราศาสตร์นะครับเริ่มต้นที่ราศีสิงห์นะครับราศีที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของดวงอาทิตย์นะครับก็จะเห็นว่ามีพระเคราะห์ฉายานะครับสถิตโคจรอยู่นะครับก็คือราหูนั่นเองนะครับในภาษาสากลเรียกว่าโหนดนะครับอยู่ที่ราศีสิงห์นะครับอยู่กลางราศีอยู่ในระยะ 13 องศา 15 ลิบดานะครับมาตรฐานทางโหราศาสตร์จะได้มาตรฐานเป็นปรเกษตรก็คือความไม่สมดุลนั่นเองนะครับทีนี้มาดูกลุ่มดาวอีกกลุ่มหนึ่งจักรราศีที่เป็นกลุ่มดาวหญิงสาวนะครับที่ชื่อว่าราศีกันนั่นเองนะฮะก็จะเห็นว่ามีดาวพระเคราะห์ใหญ่นะครับโคจรอยู่ก็คือดาวพระพฤหัสบดีนั่นเองนะครับโคจรอยู่ในระยะ 23 องศา 3 ลิบดาอยู่ปลายราศีนะครับมาตรฐานของพระฤหัสบดีนะฮะจะได้มาตรฐานเป็นปรเกษตรเมื่ออยู่ที่ราศีกันนะครับก็คือความไม่สมดุลนั่นเองนะครับทีนี้ผ่านกลุ่มดาวคนถือคันชั่งไปนะฮะมาที่กลุ่มดาวแมงป่องนะฮะที่ราศีพิจิกนะฮะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้มีพระอาทิตย์นะครับโคจรอยู่ที่ราศีพิจิกนะครับสถิตอยู่ในระยะ 17 องศา 8 ลิบดานะครับโคจรร่วมกับดาวเสาร์นะครับเสาร์ตอนนี้อยู่ที่ 23 องศา 52 ลิบดานะครับองศาของพระอาทิตย์และก็พระเสาร์นะครับก็ยังกำลังอยู่ในระยะที่ประชิดกันนะครับในทางโหราศาสตร์นะครับพระเคราะห์คู่นี้ถือว่าเป็นพระเคราะห์คู่ธาตุไฟนะครับดาวเสาร์ได้มาตรฐานเป็นราชาโชคครับ ไปดูกลุ่มดาวจักรราศีกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มดาวคนโก่งธนูนะครับ ที่เรียกว่าราศีธนูนั่นเองนะฮะกลุ่มดาวนี้ก็จะมีดาวจันทร์ที่ท่านอาจารย์ศรีชัยพูดถึงนะครับ โคจรอยู่นะครับ ที่ราศีธนูอยู่ปลายราศีนะครับอยู่ในระยะ 25 องศา 30 ลิบดานะครับร่วมกับดาวพุธนะครับดาวพุธอยู่ในระยะ 6 องศา 2 ลิบดานะครับดาว2องค์ก็เดี๋ยวจะเข้าไปประชิดกันเช่นเดียวกับดาวอาทิตย์และดาวเสาร์นะครับในทางโหราศาสตร์นะครับดาวพระเคราะห์คู่นี้ถือว่าเป็นพระเคราะห์คู่มิตรนะครับ เราไปดูกลุ่มดาวจักรราศีอีกกลุ่มหนึ่งครับคือกลุ่มดาวแพะทะเลนะครับหรือที่เรียกว่าราศีมังกรนั่นเองก็จะเห็นว่ามีพระเคราะห์โคจรอยู่2องค์นะครับองค์แรกก็จะเป็นดาวพระศุกร์นะครับพระศุกร์ปัจจุบันโคจรอยู่ในระยะ0องศานะครับ30ลิบดาก็คืออยู่ต้นราศีนะครับส่วนดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารนะฮะโคจรอยู่ในระยะ 23 องศา 32 ลิบดาดาวอังคารมาตรฐานทางโหราศาสตร์จะได้มาตรฐานเป็นอุดนะครับดาวพระเคราะห์คู่นี้ก็คือดาวศุกร์และดาวอังคารมาตรฐานหรือดาวคู่ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรนะครับในทางโหราศาสตร์นะครับอันนี้ไปดูกลุ่มดาวจักรราศีกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำนะครับก็จะเห็นว่ามีเกตสากลอยู่นะฮะโคจรอยู่ในระยะ ที่อยู่ตรงข้ามกับราหูนะครับก็คือ 13 องศา 15 ลิบดานะฮะแล้วก็มีเกศสยามร่วมอยู่ด้วยนะครับเกศสยามนะครับวันนี้อยู่ในระยะ 20 องศา 6 ลิบดานะครับมาตรฐานของเกศสยามก็คือได้มาตรฐานเป็นอุดนะครับตรงนี้จะมีเนปจูนอยู่ด้วยนะครับผมส่วนราศีสุดท้ายนะครับก็คือราศีที่มีพระเคราะห์โคจรอยู่ก็คือราศีมีนนั่นเองหรือกลุ่มดาวปาคู่นะครับที่ในทางดาราศาสตร์จะเรียกว่า ยูเรนัสนะครับในทางโหราศาสตร์จะเรียกว่าพระมฤตยูนั่นเองนะครับอยู่ในระยะ 26 องศา 45 ลิบดานะครับ ดาวมฤตยูนี้ปัจจุบันโคจรภาคองศานะครับส่วนที่ราศีธนูก็จะมีพลูโตนะครับผมโคจรอยู่ครับอันนี้เป็นตำแหน่งดวงดาวเคราะห์บนท้องฟ้านะครับทั้งพระเคราะห์ที่เป็นพระเคราะห์ มองเห็นแล้วก็พระเคราะห์ฉายานะครับตามปฏิทินดาราศาสตร์ครับท่านอาจารย์ครับครับ
ครับ นะฮะมาที่อาจารย์สิทธิชัยต่อกันแล้วกัน
ครับ
นะฮะ บรรดาดวงดาวทั้งหลายยามค่ำคืนเนี่ยนะฮะ ดาวที่ส่องสว่างมากที่สุดนี่คือดวงจันทร์ใช่ไหมอาจารย์
ในยามค่ำคืนครับดวงจันทร์เพราะว่าดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกที่สุด
ครับ
นะครับแม้ขนาดถ้าเทียบกับดาวเคราะห์อื่นๆแล้วก็ไม่ได้ใหญ่กว่าแต่ขนาดปรากฏเพราะอยู่ใกล้โลกก็เลยขนาดใหญ่ก็สะท้อนแสงอาทิตย์มาให้เราเห็นเป็นดวงกลมโต
ครับ
ในขณะที่ดาวดวงอื่นเราจะเห็นเป็นเพียงแค่จุดสว่าง
ครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนช่วงนะฮะดวงจันทร์ นะครับขึ้น มากๆหน่อยจะเห็นดวงจันทร์ใหญ่
ครับ
นะฮะดวงจันทร์ใหญ่ถ้าเข้ามาใกล้โลกก็ยิ่งใหญ่ใช่ไหม
ก็ขนาดปรากฏอะไรที่อยู่ใกล้ตาเรานะครับมันก็โตขึ้นอะไรที่ไกลตาเราไปก็เล็กลง
ครับ ครับนี่อาจารย์เกตอยู่ใกล้ผม
ครับ
นะมองเห็นอาจารย์เกตดวงโต
ครับ
นะฮะเพราะนั้นดวงดาวก็คงจะเหมือนกันนะฮะแล้วเกิดดวงจันทร์เนี่ยไปอยู่ ใกล้ๆกับดาวศุกร์
ครับ
นะฮะใกล้ๆกับดาวศุกร์เนี่ย ขนาดของดาวศุกร์เป็นยังไงเมื่อเทียบเคียงกับโลก
ดาวศุกร์นี่มีขนาดเล็กกว่าโลกนิดเดียวนะครับก็จนเขาเรียกว่าเป็นฝาแฝดกับโลก
ครับ
ทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยอยู่ใกล้โลกถ้าเทียบกับดาวเคราะห์อื่นๆแล้วก็ สะท้อนแสงอาทิตย์มาให้โลกเรา ด้วยปริมาณแสงสะท้อนที่เข้มเพราะว่าดาวศุกร์มีบรรยากาศหนาทึบหรือเทียบง่ายๆคือมีเมฆเยอะนั่นเองนะครับก็เลยเป็นตัวสะท้อนแสงได้ดีทีนี้เมฆบนดาวศุกร์เนี่ยหลายคนอาจจะคิดเหมือนเมฆบนโลกจริงก็ไม่ใช่นะครับเมฆดาวศุกร์เนี่ยเป็นพวกก๊าซพิษเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เป็นไอของกรดกำมะถัน ก็สะท้อนแสงอาทิตย์มาทีนี้ ดาวศุกร์เนี่ยมันก็อยู่ไกลกว่าดวงจันทร์เยอะก็เลยแทนที่จะเห็นเป็นดวงกลมโตเหมือนเห็นดวงจันทร์ก็เลยเห็นเป็นเพียงจุดสว่าง
ครับ
สว่างแวววาวมากคนไทยเราจะเรียกดาวศุกร์ตอนหัวค่ำแบบนี้ว่าดาวประจำเมือง
ครับ
นะครับแต่ถ้าเอากล้องไปส่องเนี่ย ไม่เต็มดวงนะครับดาวศุกร์จะเป็นเสี้ยวซึ่งเป็นธรรมชาติของดาวเคราะห์วงในก็คือดาวศุกร์กับดาวพุธแต่ในลักษณะของ ในช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ไกลดวงอาทิตย์ ไม่ว่าจะเป็นด้านตะวันออกหรือด้านตะวันตกเนี่ยทางโหราศาสตร์จะเรียกว่าเพน
ครับ
ทั้งที่ก็ยัง ไม่เต็มดวงแต่ว่าในความว่าเพนในทางโหราศาสตร์เนี่ยก็จะหมายถึงสังเกตได้ดีที่สุด
ฮะ สังเกตได้ดีได้ชัดเจนกว่าตำแหน่งอื่นว่านั้นเถอะ
ได้ชัดเจนที่สุด ครับเพราะว่าอยู่ไกลดวงอาทิตย์ที่สุดนั่นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเย็นนี้นะครับจริงๆก็เชิญชวน มีโอกาสก็ลองไป ถ่ายภาพ ดาวเคียงเดือนคือดาวศุกร์กับดวงจันทร์ที่อยู่ใกล้เคียงกันทางใกล้ขอบฟ้าทิศตะวันตกนะครับก็คือหลังจากดวงอาทิตย์ตกไปปั๊บก็สามารถเห็นได้เลยครับ
ฮะ อาจารย์เรามาดูรูปดวงจันทร์ นะฮะเราก็จะเห็นว่าดวงจันทร์เสี้ยวข้างขึ้นนะฮะตรงนี้ขึ้นสามค่ำใช่ไหมอาจารย์เนี่ย
ครับ ครับ
ขึ้นสามค่ำเนี่ยภาพของดวงจันทร์ที่ปรากฏออกมาเนี่ย นะฮะ ส่วนวาวอะนะฮะ มันจะอยู่ทางทิศไหน
ก็คือถ้าเป็นช่วงข้างขึ้นเนี่ย ส่วนเดิมของดวงจันทร์คือผิวดวงจันทร์ที่ไม่ใช่ส่วนที่ มืดนะครับก็จะหันไปทิศตะวันตก เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าส่วนที่เป็นส่วนมืดคือส่วนที่ไม่เห็นก็จะหันไปทิศตะวันออก
ครับ
ถ้าเป็นลักษณะนี้เมื่อไหร่ก็คือข้างขึ้นเสมอ
ฮะ ข้างขึ้นนะฮะ
ครับแต่ถ้าเป็นข้างแรมจะกลับกัน ดวงจันทร์ด้านที่มันเป็นส่วนเดิมของดวงจันทร์เนี่ยก็จะหันไปทางทิศตะวันออกแล้วก็ด้านมืดก็จะหันไปทิศตะวันตก
ครับเพราะนั้นท่านผู้ชมนะฮะก็สังเกตดู นะฮะรูปร่างของดวงจันทร์ก็แล้วกันนะฮะว่าส่วนมีแสงอยู่ด้านตะวันออกหรือตะวันตก
ครับ
นะก็จะรู้ได้ว่าเป็นข้างขึ้นข้างแรมนะฮะ ไอ้ปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือนเนี่ยนะฮะครั้งนี้ นะฮะก็ให้ความสำคัญกับดาวศุกร์กับดวงจันทร์
ครับ
นะฮะและดาวพุธซึ่งอยู่ใกล้ๆในกลุ่มดาวนั้นด้วยนะฮะทำไมจึงไม่ให้ความสำคัญ
ดาวพุธสังเกตยากครับ
ฮะ
ถ้าเราดูตำแหน่งดาวพุธนี่จะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ก็คือใกล้ขอบฟ้ามาก และตรงบริเวณขอบฟ้ามันจะมีแสงสนธยาแสงโพลเพลบางคนเรียกแสงย่ำค่ำก็ได้นะครับก็จะมาบดบัง แล้วดาวพุธนี่ธรรมชาติเขาก็จะไม่ค่อยสว่างอยู่แล้วเพราะว่ามีขนาดเล็ก
ครับ
เล็กมากนะครับแต่พื้นที่สะท้อนแสงก็จะน้อยแล้วสะท้อนแสงไม่ค่อยดีเพราะมันไม่มีบรรยากาศเหมือนดาวศุกร์
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือใกล้ดวงอาทิตย์ก็คือพอดวงอาทิตย์ตกไปปั๊บเนี่ยก็จะไปหมิ่นอยู่ใกล้ๆขอบฟ้า ก็เลยมองไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าเกิดมีดาวอีกดวงหนึ่งมาร่วมด้วยเนี่ยจะน่าสนใจขึ้นก็คือดาวพฤหัสบดี
ครับ ครับ
ที่หลายคนอาจจะนึกถึงภาพพระจันทร์ยิ้ม
นะฮะ
ที่มีดาวพฤหัสบดีดาวศุกร์เป็นเหมือนดวงตาแล้วก็ดวงจันทร์เป็นลักษณะข้างขึ้นอ่อนๆอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเหมือนปากยิ้มแต่ตอนนี้ตำแหน่งดวงจันทร์กับดาวศุกร์มันก็เข้ามาในลักษณะเคียงกัน
ครับ
ก็เลยไม่เป็นรูปแบบของการยิ้มเหมือนครั้งที่เคยเกิดขึ้น
ครับ ก็ต้องสังเกตดวงตา สังเกตดวงดาวที่มาประกอบเป็นดวงตานะถ้าเป็นดาวศุกร์กับดาวพฤหัสเนี่ยเป็น ดาวเคราะห์ดวงใหญ่วันนั้นเถอะมองภาพปรากฏเนี่ยใหญ่
ครับ ครับ
นะก็จะเป็นภาพที่น่าดู นะฮะทำไมคนยิ้มบางทีมันยิ้ม นะปากหงายขึ้นนะบางครั้งทำไมปากมันคว่ำอาจารย์
มันเป็นลักษณะที่บางทีเราดูผิดไกลกลับทิศกันนะเปลี่ยนทิศก็คือบางครั้งเนี่ยคือถ้าเรามองเทียบกับขอบฟ้าเนี่ยนะครับช่วงข้างขึ้นยังไงปากก็หงายขึ้นแต่ทีนี้ถ้าเกิดไอ้ดาวสองดวงที่เป็นตามันอยู่ด้านล่างเนี่ยมันเลยมองเหมือนว่า
ครับ
หน้าขึ้นไปข้างบนแล้วปากมันคว่ำ นะครับแต่ถ้าเป็นข้างแรมดวงจันทร์จะไปอยู่ทางทิศตะวันออกมันก็ยังเป็นลักษณะยิ้มเหมือนเดิม
ครับ
ก็คือยังหันด้านสว่างลงไปด้านขอบฟ้าเสมอ ดวงจันทร์จะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าแสงที่ดวงจันทร์ได้รับเนี่ยคือได้มาจากดวงอาทิตย์ดังนั้นก็คือตำแหน่งดวงอาทิตย์จะอยู่ข้างล่างของดวงจันทร์เสมอ นะครับที่เราเห็น
ครับ เราก็มองในบางครั้งทำไมปาก เชิงมุมของปาก
ครับ
บางทีอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างอะไรอย่างเนี้ยนะฮะ
ครับ
ครับ แล้วถ้าเกิดองค์ประกอบของพระจันทร์ยิ้มเป็นดาวอื่นนะฮะไม่ใช่ดาวพฤหัสกับดาวศุกร์อย่างเป็นดาวเสาร์อย่างเนี้ย
ดาวเสาร์ไม่ค่อยสว่าง
ครับ
ก็คือเราจะมองเทียบกันแล้วความสว่างดาวเสาร์จะน้อยมาก
ครับ
ทีนี้ถ้าเป็นดวงตาก็อาจจะเป็นตาที่หรี่ๆลงไปมากเกินไป
ตาอีกข้างหนึ่งเกิดสว่างเป็นดาวศุกร์
นะครับ
ตาอีกข้างหนึ่งนะฮะสว่างน้อย หลีหลีก็อาจจะเป็นดาวเสาร์หรือดาวอื่นอะไรเนี่ย
มันก็ ไม่สมมาตรสมดุลกันครับ
ก็ดูเป็นไง ตาสองข้างไม่สมดุล
ครับ
ไม่ balance
ครับ
นะฮะอาจารย์เกตพูดถูกไหม
ถูกครับอาจารย์ <chuckles> ครับ
นะฮะ แล้ว ปรากฏการณ์ในครั้งนี้เนี่ยดาวพุธ ที่เราว่ามีขนาดเล็กกว่าโลก นะฮะ แล้วก็มีองศาใกล้ดวงอาทิตย์ใช่ไหม นะฮะเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
พระพุธก็ นะฮะเลยเห็นได้ยากนะครับและเห็นว่าจะ โคจรวิปริต
ครับ
นะฮะเป็นยังไงอาจารย์
ครับโคจรเดี๋ยวดาวพุธจะโคจรวิปริตนะครับหมายถึงว่าโคจรปรับวิถีนะครับในทางโหราศาสตร์เรียกว่าพระพุธเนี่ยจะมนนะฮะมนก็คือมนทาคติก็คือหยุดนิ่งอยู่กับที่ก่อนนะฮะก่อนที่จะปรับวิถีนะครับเดี๋ยวคราวนี้พระพุธเนี่ยจะปรับวิถีนะครับโดยการพักองศานะฮะพักราศีด้วยนะครับในทางโหราศาสตร์เรียกว่าวังกคตินะครับก็คือเขาเรียกว่าถอยหลังนะครับเข้ามาประชิดดาวอาทิตย์นั่นเองนะครับแล้วก็เลยทำให้พระพุธเนี่ยมองเห็นยากนะครับแล้วก็พระพุธก็
ครับ
จะดับนะครับผมครับอาจารย์ครับ
ถอยหลังจากไหนไปไหน
ครับถอยหลังจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกครับอาจารย์ครับครับ
ตะวันออกไปตะวันตกนะฮะตอนนี้อยู่กลุ่มดาวคนยิงธนู
ครับ ครับกุลดาวคนยิงธนูครับผมครับ
ถอยไปถึงพิจิกไหม
ถอยไปถึงพิจิกครับอาจารย์ครับ
แล้วก็สวนกับพระอาทิตย์หรือเปล่า
ครับอาจจะอยู่ในระยะประชิดที่ใกล้กันนะท่านอาจารย์ครับ
เพราะนั้นสังเกตดาวพระพุธได้ยากใช่ไหม
ครับใช่ครับ
นะฮะพระพุธความหมายของดาวพุธคืออะไร
ครับดาวพุธนี่หมายถึงการสื่อสารการเจรจานะครับดาวพุธเนี่ยถ้าเป็นเขาเรียกว่ากายวิภาคจะปกครองในเรื่องของสมองความคิดนะครับคำพูดนะครับเพราะฉะนั้นพุธในทางโหราศาสตร์เลยให้ความหมายว่าปกครองทางด้านเรื่องของการสื่อสารนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดาวพุธเพนนะฮะห่างจากพระอาทิตย์ได้
ครับ
28 องศาเนี่ยความอิทธิพลของดาวพุธก็จะส่งกระแสได้เต็มที่ในเรื่องของการเจรจาการสื่อสารนะฮะการประชาสัมพันธ์ต่างๆก็ดูจะประสบความสำเร็จแต่ว่าถ้าดาวพุธนะฮะองศาใกล้จากดาวอาทิตย์มากๆนะฮะที่เรียกว่าพุธดับนั่นเองอันเนี้ยความหมายของดาวพุธก็จะด้อยลงไปครับท่านอาจารย์ครับครับ
ครับเอาเรามาดูตรงกลุ่มดาวแมงป่อง ราศีพิจิกนะฮะตอนนี้เนี่ยเห็นว่ามีดวงอาทิตย์ นะฮะกับดาวเสาร์เนี่ยกลุ่มกัน
ครับ
นะทางโหราศาสตร์กลุ่มกันคืออะไร
ครับกลุ่มกันก็คือการร่วมราศีกันนะฮะแต่ว่าถ้ากลุ่มกันแบบสนิทองศาก็คือหมายถึงว่าอยู่ในระยะที่ห่างกันไม่เกิน3องศานะฮะโดยประมาณนะฮะก็ทำให้ดาวที่เข้าไปอยู่ใกล้ดาวอาทิตย์เนี่ย ความหมายหมายถึงว่าจะไม่มองไม่เห็นดาวเคราะห์นั้นนะฮะเพราะฉะนั้นการมองไม่เห็นดาวเคราะห์นั้นก็คือทำให้ดาวเคราะห์นั้นขาดอิทธิพลลงไปนะครับเช่นเดียวกับดาวพุธเหมือนกันนะครับผมครับ
ครับ กลุ่มกันนี่คือร่วมราศี
ร่วมราศีครับ
นะฮะ
ครับ
อย่างที่ราศีพิจิก
ครับ
นะมีดาวเสาร์อยู่พอดวงอาทิตย์ไปกลุ่มก็คืออาทิตย์ไปร่วมราศีนั่นเองใช่ไหม
ครับร่วมราศีครับ
ศัพท์ทาง ดาราศาสตร์นะฮะร่วมราศีเนี่ยดาราศาสตร์เขาเรียกร่วม
ก็คือมองไปแล้วมันอยู่ด้วยกัน ก็ร่วมทิศทางเดียวกัน ในศัพท์ก็เรียก
ครับ
conjunction นะครับ
conjunction
ซึ่งดาวเสาร์เนี่ยในช่วงวันที่ 10 เขาก็จะไปอยู่ถ้าอยู่ในวงโคจรและเทียบกับโลกก็คืออยู่หลังดวงอาทิตย์ โดยอยู่ในแนวตรงระหว่างโลกดวงอาทิตย์และก็ดาวเสาร์
ครับ
เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเราก็จะไม่เห็นดาวเสาร์เพราะดวงอาทิตย์บังหมดเลยนะครับ
แสงจ้านะฮะ
เพราะฉะนั้นดวงอาทิตย์ก็บังดาวเสาร์ไปดาวเสาร์ก็เท่ากับอยู่ร่วมทิศ ก็คือ conjunction ร่วมทิศกับอะไรก็ร่วมทิศกับดวงอาทิตย์นะครับ
ครับ
ทีนี้ในวันที่ 11เนี่ยอย่างที่อาจารย์เกตบอกดาวพุธก็เริ่มที่จะเหมือนหยุดนิ่ง ซึ่งก็หมายความว่าตอนนั้นดาวพุธเพนก็จะมาอยู่ไกลดวงอาทิตย์ด้านตะวันออก ก็คือห่างจากดวงอาทิตย์ระยะเชิงมุม
ครับ
20.8 องศา อันนี้ก็คือศัพท์ดาราศาสตร์ก็เรียก elongation ด้านตะวันออกก็คือ east east ก็คือตะวันทิศตะวันออกนะดาวพุธก็จะมี elongation หรือไกลดวงอาทิตย์ตะวันออกกับตะวันตกถ้าช่วงไกลดวงอาทิตย์ด้านตะวันออกเนี่ยเราก็จะเห็นดาวพุธอยู่ทางทิศตะวันตกตอนหัวค่ำ
ที่เรียก is
east ก็คือทิศ
elongation นะฮะ
ถ้าเกิด east elongation ก็คือไกลดวงอาทิตย์ด้านตะวันออกเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าพอดวงอาทิตย์ตก ดาวพุธก็ค้างฟ้าอย่างระยะเนี้ยนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่ 11 นี่ก็จะถือว่าตำแหน่งไกลดวงอาทิตย์ที่สุดแล้วตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาหาดวงอาทิตย์
ครับ
ก็คือค่อยๆเคลื่อนที่โคจรมาในวงโคจรแล้วก็จะมาอยู่ตรงกลางระหว่าง โลกกับดวงอาทิตย์
ครับ
นะที่อาจจะเรียกว่าดาวพุธดับ
ดาวพุธดับ
อันนั้นในศัพท์ภาษาดาราศาสตร์ก็เรียกว่า inferior conjunction
นะฮะ
คือ inferior คือดาวพุธกับดาวศุกร์เท่านั้นอ่ะที่เกิดปรากฏการณ์ inferior conjunction เพราะว่าเขาอยู่วงใน
ครับ
วงในถ้าเทียบกับโลกก็คือมีวงโคจรใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าโลกเขาก็เลยสามารถมาอยู่ตรงกลางระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกได้แต่ถ้าเป็นดาวเคราะห์วงนอกพวกดาวเสาร์ดาวพฤหัสบดีอะไรพวกนี้จะไม่มี
ฮะ
inferior conjunction จะมี conjunction และอีกอันหนึ่งก็คือ
ครับ
opposition
ครับ
ครับ
ก็คือตรงข้ามดวงอาทิตย์นะครับ
ก็สรุปแล้วก็คือพระเคราะห์วงใน นะคือดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยนะฮะมีโอกาสที่จะร่วมทิศ
ร่วมทิศ
ด้านนอกและก็ด้านใน
ในลักษ ด้านในและด้านนอกครับ
นะที่เรียกว่า inferior
conjunction ก็คือตอนที่เขาอยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์กับ superior
conjunction อีกด้านหนึ่ง superior
ก็คือระยะไกลก็คือเขาจะอยู่ในวงโคจรที่ ไกลดวงอาทิตย์ออกไปโดยมีดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลาง
ครับ ทั้งสองจุดนี้ไม่เห็นดาวใช่ไหม
ไม่เห็นทั้งคู่ครับ
นะฮะโหราศาสตร์เรียก
ครับเรียกพระพุทธดับกับพระพุทธพิมพ์ฮะครับ
ดับกับพิมพ์
ครับ
นะฮะ
ครับ
นะครับก็ว่ากันไป
ครับ
นะฮะตามภาพที่เห็น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะดาวเสาร์ร่วมทิศกับดวงอาทิตย์ก็ตามภาพนั้น นะฮะเราอยู่บนโลก มองไป นะฮะ องศาของดาวเสาร์กับองศาของดวงอาทิตย์เกิดซ้อนทับกันร่วมทิศกันนะเลยไม่เห็นดาวเสาร์นะฮะถ้าดาวอื่นก็เช่นกันใช่ไหมอาจารย์ พระเคราะห์วงนอก
ก็ ครับวงนอกหรือแม้กระทั่งพวกดาวพุธดาวศุกร์ก็เป็นเช่นเดียวกันหมด
ครับ
นะครับก็คืออยู่ในแนวตรงการร่วมทิศในลักษณะ ที่มองไม่เห็นเพราะ ร่วมในแนวทิศทางเดียวกับดวงอาทิตย์
ครับ
เพียงแต่ดาวพุธกับดาวศุกร์มีโอกาสมาอยู่ใกล้ก็คืออยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกได้ ส่วนดาวเคราะห์วงนอกไม่มีโอกาสอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกได้
ครับถ้าในกรณี opposition
ครับ
นะ ดาวเสาร์ก็ต้องไปอยู่อีกด้านหนึ่ง
ดาวเสาร์จะมาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
ก็คือตอนนี้มีโลกอยู่ตรงกลาง
ครับ
แล้วก็มีดวงอาทิตย์โลกและดาวเสาร์เรียงกัน
ครับ
ฮะ
ตอนนั้นดาวเสาร์ก็จะรับแสงอาทิตย์เต็มที่เลย
ครับ
เหมือนดวงจันทร์เพ็ญเลยนะครับแต่เป็นว่าดาวเสาร์เพ็ญก็ได้ก็คือหันด้านรับแสงเต็มดวงมาให้โลกอันนั้นก็คือตำแหน่ง
ฮะ
opposition ซึ่งดาวเคราะห์วงในไม่มีโอกาสเป็น
ครับ
นะครับแต่เพราะเข้าไปอยู่ตรงฝั่งตรง
เพราะไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้ <laughs> ครับ
ครับ
ข้ามไม่ได้เพราะฉะนั้นดาวเคราะห์วงนอกเท่านั้นที่จะมีโอกาสเกิดตำแหน่ง opposition
ครับ
opposition คือตรงกันข้ามนั่นเอง
ก็คือโลกอยู่ตรงกลางเพราะนั้นเถอะ
ก็คือตรงข้ามดวงอาทิตย์
อ่า
conjunction ก็คือร่วมทิศกับดวงอาทิตย์
ครับ
elongation ก็คือทำมุมไกลที่สุดจากดวงอาทิตย์ ทุกอย่างมีดวงอาทิตย์เป็นตัวหลักและจุดสังเกตอยู่บนโลก
ครับ
นะครับ
ครับ
ดาวเสาร์ร่วมทิศกับดวงอาทิตย์วันที่ 10 ธันวา
ครับ
ครับ10 ธันวาก็ไม่เห็นดาวเสาร์ ดาวเสาร์ดับนี่เป็นไง
ครับดาวเสาร์นี่ในทางโหราศาสตร์ก็คือหมายถึง ในเรื่องของโทษทุกข์นะฮะให้ทายเสานะครับแล้วก็พระเสาร์เนี่ยสร้างจากเสือนะฮะตามเฉลิมไตรภพนะครับ การที่พระเสาร์ดับนะฮะก็ทำให้ ดาวโทษดาวทุกข์เนี่ยฮะก็หมายถึงลดนะครับ ลดในเรื่องของอิทธิพลลงไปนะครับแต่อย่างที่ท่านอาจารย์เคยพูดถึงเสมอว่า ถ้าดาวดับนะฮะมันไม่ใช่ดับแค่ดาวนะฮะในทางโหราศาสตร์มันจะมีเรื่องของเรือนชะตาด้วยนะครับก็เรือนชะตาที่ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนนะฮะก็คือเจ้าเรือนราศีมังกรนะครับแล้วก็ในทางโหราศาสตร์นะครับเดิมก็ยังถือว่าเป็นเจ้าเรือนเกษตรที่ราศีกุมด้วยฮะเพราะฉะนั้นเรือนชะตาก็จะทำให้ดับไปด้วยฮะท่านอาจารย์ครับ
ครับ
ครับ
ความหมายของดาวเสาร์เนี่ย รวมถึงมหาชน
ครับ
รวมถึงคนส่วนใหญ่ของชาติของประเทศนะฮะเกษตรกรด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะเพราะนั้นช่วงดาวเสาร์ดับนะฮะก็อาจจะมีอะไรบางอย่างก็เป็นได้
ครับ
นะฮะเรื่อง ประชาชน นะฮะคนส่วนใหญ่ นะครับเพราะเสาร์เป็น นะฮะเป็นเทพแห่งการเกษตรกรรมนะ
ครับ
อุตสาหกรรมด้วยนะฮะ
ครับ
อ้าวพอมาวันที่ 11นะฮะดาวพุธ ไกลดวงอาทิตย์ทางทิศตะวันออกตะกี้คุยกันแล้วนะฮะเรื่องของ East Elongation นะฮะ แล้วก็ดาวพระพุธ เริ่มถอยหลังนะครับอาจารย์มา ช่วยอธิบายนะฮะเรื่องวิถีการโคจรของดาวพุธนะฮะแต่ยังไงเรามาพักสักครู่ก่อนนะฮะ ติดตามชมใหม่ช่วงหน้าครับ